ล็กน้อยนะ เพราะวันนี้มันมันมันฉายอะไรเงี้ยแหละก็อยากแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่เราก็อยากให้คนมาเอ่อเสพกับกับไอเดียของเรา
กว่ากว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้มันมีความยากความลำบากยังไงบ้าง
โอ้โหยากลำบากเราเปิดกล้องกันช่วงฤดูฝนน่ะ ก็เจอฝนก็มากมายเหลือเกินแต่ก็ผ่านมาได้ดีแล้ว
แต่แต่อย่างเรื่องนี้คือมันเป็นการตีไปอีกแนวหนึ่งเลยใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับนางนาค ความรักเป็นเรื่องของความรัก
ใช่ครับผมใช่ครับเพราะผมผมคิดว่านางนาค สวยทุกเวอร์ชันนะแต่พิเศษคือเวอร์ชันเวอร์ชันเนี้ยสวยเกิน
สวย
แล้วคนสวยอะธรรมชาติไม่ต้องมีคนจีบเยอะ อ่าบังเอิญเราไปเล่าตอนที่ว่านาคก็ยังโสดอยู่ไง อ่าแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยความจริงทิดน้อย
ครับ
เพราะผมมีบอกเลยนะดูหนังดีกว่า
เออเอ
เออ
บ้านอยู่ใกล้กัน
บ้านอยู่ใกล้กัน
คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่
อ่ะพี่อ้ำพอพี่ปุ้มกับชมขนาดนี้พี่ตอนชมขนาดชมขนาดนี้เป็นไงบ้างพี่
เออไม่เถียงค่ะ เถียงทำไมไม่เถียง
อย่างที่บอกคือว่าแม่คือสู้มากคือทุกฉากไม่เล่นเองเล่นจริงหมดเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมแม่ถึงรู้สึก
เป็นอะไรที่อ้ำเป็นทุ่มขนาดนั้นเลยวะพี่
ไม่พี่ถามจริงเลย
ตัวไปแล้วไง เข้าไปในโบสถ์จะถอยออกได้ไงอ่ะ เฮ้ยก็ต้องเล่นอ่ะ
ไม่ไออย่างฉากลงน้ำมันพี่ถามจริงอ้ำทำไมอ้ำไม่ลงในในในไอไอถังสองลิตรที่พี่เตรียมน้ำไว้ให้ทำไมอ้ำถึงลง
คิดว่าตัวอ้ำลงถังได้ไหมล่ะ
โอ้ยตัวนิดเดียวเอง แหมถังเบลเลอร์บาร่า เออเนี่ยคือน้องก็ยอมลงคลองเองอะบอกอ้ำมันต้องดำน้ำด้วยนะ
จริงๆลงไหนก็ได้อ่ะแค่อยาก ขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าพระเดี๋ยวก็สวยๆนะขึ้นมา ใจเราคิดว่าจะสวยเราหัวเถิกแน่เลยโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
สวย
ดูเบื้องหลังไงนักแสดงหลายคนก็บอกพี่อ้ำ sense เรื่องตลกอ่ะดี มันยังไงมันยังไง sense ความฮาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มี sense เขาก็มี
พยายาม
ทุกคนอันนี้ไม่ต้องพูดละ
อ่ายังไงคะยังไง
เอาไป
ต้องเป็นคนเป็นคนพยายามคนตลก
เต็มไม่เต็ม
ไม่เต็มอยู่แล้วค่ะ
ไม่เคยเต็มอะคือคือ ผมว่าทุกคนไปติดภาพ ภาพลักษณ์ของของ
นางร้าย
พี่อ้ำแบบ คือจริง ๆ ตัวจริงตลกมากแล้วจังหวะเขาดี จังหวะเขาดีดีเลยอะ
อย่างอย่างนั้นไหม
เป็นแบบ comedy แบบรายละเอียดเขาดีฮะ
อ่า
และอีกอย่างคือถ้าท่านรู้จักนาค ทุกซีซั่นเลยนะ แต่ซีซั่นนี้นาคคนนี้เขามีมุมน่ารักซึ่ง ทุกทุกเรื่องทุกซีซั่นไม่มีมุมนี้ มีก็มีมุมเขา มีมีมีน่ารัก
ว่ามุกสดแทรกมาเยอะเลยเหมือนกัน
ใช่
เออยากตรงไหนอะพี่อ้ำถ้าสำหรับพี่อ้ำยากตรงไหน
ตรงไหน ไม่ยากไม่เคย
ไม่ยากแล้ว
ไม่ยากสำหรับเขาหรอกแม้ขนาดที่สูงก็ยังปีนไม่ได้เลย
ไม่ยาก
ตอนนี้ไม่ยากแต่ตอนนั้นแต่ละซีนกว่าจะผ่านไปมันยากมากค่ะ เพราะเราต้องเล่นสดด้วยเราก็ไม่รู้ว่าการบ้านที่เราทำมาเนี่ยไม่ต้องทำนะคะเพราะว่าไม่มีความหมายใดๆแล้วปิดบทแล้วก็เล่นใหม่
อ่าฮะอ่าฮะการการเล่นสดแบบนี้มันไม่ต้องไหวพริบอะไรอย่างนี้เหรอพี่อ้ำยังไง
ก็ทุกคนก็มีอยู่แล้วนะคะ
อ่าเรื่องการแสดง
ทุกคนอะมีกันอยู่แล้ว
อืม
ความคาดหวังเรื่องนี้ไหมคะ
อะไรครับ
เรื่องนี้ความคาดหวัง
ผมผมผมไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องไปไป ร้อยล้านอะไรเลยแต่แต่แต่ถ้าถ้ามันเป็นเป็นไปได้มันก็ดีถ้าเป็นการลงทุนแต่ผมคาดหวังว่า ไอเดียที่ผมคิดมาอย่างนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้ได้ชมกันว่าโอเคไหม ถ้าถ้าโอเคผมก็จะได้มี กำลังเรื่องต่อไป
ที่ได้วางแผนแบบลงลงช่วงนี้มันเป็นการตลาดอะไรยังไงไหม
โอ้โหก็อยู่ในช่วงตรุษจีนด้วยไง
อ๋อ
อ่าตรุษจีนด้วยวันจ่ายวันเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเป็นเลิกดีด้วยอะไรเงี้ย
โอเค
เป็นไปได้ไหมคะที่จะแบบว่าอาเซียนต่างๆจะได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้
ไปไกลไหม
มีถ้าเราเราทำไปทั้งหมดสี่สี่ภาษาครับ
อะไรอะไรบ้าง
มีภาษาอังกฤษ แล้วก็ วันที่ยี่สิบห้านี่ลาวก็ฉายพร้อมลาวสปลาว แล้วสุดจะเป็นมาเลหรือจะเป็นทุกอย่างเลย มาเลอินโดเลย
มีแผนต้องไปโปรโมทที่นี่ไหมครับ
คงไม่ละมั้งถ้าไปต้องเอาอันไปด้วยอ่ะ
แล้วเซ็นเซ็นสัญญาไปฉายที่อื่นแล้วยังไม่ได้แบบ
อ๋อ
ลาวแล้วอะไรอีกนะ
วันที่ยี่สิบห้านี่ฉายพร้อมประเทศสปลาวครับผมแต่ที่
อื่น
อินโดกับมามาเลแล้วก็อันนั้น ตอนนี้ผมยังยังยัง
เน้นในอาเซียนในอาเซียน
อาเซียน
โอเคโอเคพี่พี่จ่อยล่ะคะได้ประสบการณ์อะไรจากการเล่นหนังตลก แบบเออมันต่อยอดอะไรอ่ะเออ
เออจริงๆตอนแรกก็เครียดอะเนาะเพราะว่าเราเราไม่เคยไม่เคยเล่นหนังสไตล์นี้แล้วก็ แต่จริงๆมีอะไรผมคุยกับพี่เท่งอ่ะ พี่เท่งเขาแบบเอ้ยไม่ต้องห่วงจอยจอยเล่นไปเลย เอ่อ ก็หลังๆเนี่ยพอไปกองเหมือนไปเที่ยวมากกว่า ไปดูเขาเล่นตลกกันอ่ะสนุกดีฮะเป็นเป็นกองถ่ายที่แบบ ผ่อนคลายมากเลย
เป็นอีกทักษะหนึ่งที่ได้รับไปไหมยังไงยังไง
ก็ก็หวังว่า
ได้ใช้
คือ คือจริงๆมันก็ ผมว่า comedy มันก็น่าสนใจมันมันมันเป็นจังหวะของมันเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอะผมก็แอบดูพี่เท่งดูทุกคนอ่ะ แต่คนเนี้ยคนเนี้ยไม่ธรรมดาจะบอกให้ คนเนี้ยไม่ธรรมดา จริงๆตัว ผมว่านี่ทางคุณนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยหนังตลกอ่ะ
พี่จ่อยเก่งเลยเพราะว่าพี่เท่งคือซุปตาตลกซุปตาเราเก่งแรกๆมาเก่ง
ไอ้เกรงเลยเครียดเลยคือแบบนอนไม่หลับ คือเหมือน feel เหมือนมันมันเล่นหนังครั้งแรกความรู้สึกนั้นเลยแบบ มันคือสิ่งใหม่เลยอ่ะแบบและในชีวิตประจำวันผมเป็นคนแบบไม่ค่อยทันคนอื่นอยู่แล้วไง จะแบบเล่นมุกแป๊กแล้วก็จะไม่ค่อยเข้าใจ เออเป็นแบบซื่อๆแบบ innocent ไงแกแบบ
โอเคพี่อ้ำบอกว่าเจ็ดหรือแปดปีนะถ้านับนับปีนี้ก็เป็นแปด หายไป
คือจอกับการหนัง
จากหนังประมาณแล้วกัน
ประมาณ
เจ็ดแปดปี
เคาะสนิมเยอะไหมคะพี่อ้ำ
เออเคาะสนิมยังไงแม่
ไม่มีเลย ไม่มีเลยอาจารย์เหรียญล้วนๆเลยเนี่ย ไม่มีสนิมเลยล่ะ ของจริงเลยล่ะ
แล้วพี่อ้ำเองเหรอคะรู้สึกว่ามันแบบยากขึ้นไหมมันเปลี่ยนแปลงไปจาก
พี่อ้ำเล่าเรื่องกันกลับมาหน่อย
ยากขึ้นไหมทุกเรื่องมันยากอยู่แล้วแหละเอาว่า comedy ยังยาก จังหวะมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลัวแค่ว่าเราจังหวะเราไม่ดี แล้วก็แป๊กเนาะไอ้สิ่งที่เรากลัวคนเล่น comedy มันจะต้องมี
ไม่คุณ คุณน่ะทางคุณเลย
เฮ้ยแป๊กเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแป๊กหรอกอ้ำอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาว่ากันว่าแบบหนังตลกเล่นยากกว่าแบบหนังปกติ
ยากทุกคนบอกว่าดราม่ายากก็ว่าตลกยากกว่าคือว่าไง ว่าอะไรยากก็ยากหมด
มันมันมัน
แต่ว่าตลกมันยาก
ถ้าคิดได้ยากมันก็ยากอ่ะ
อืม
แต่
ตลกมันยาก
ก็เอาเป็นว่าที่ที่บอกให้ไปกองถ่ายก็คือเอาความเครียดทิ้งหมดแล้วก็มา
แต่ ผมว่าสำหรับสำหรับอ้ำสำหรับอ้ำนะคือหนังตลกเขาไม่ยากหรอก
มาเที่ยวอ่ะ
เพราะเขาตลก
เนี่ยเนี่ยจะพูดอะไรต่อเอาเอาเอา
อ๋ออ๋อ
เขาตลก
แต่
เออเขาเรียกเขาเรียกเรียกรอยยิ้มเราได้อะ
อ่
อืม
เวลาเวลาเขาถ่ายสองคนนะเราก็จะเดินไปดูเขาไงแหละเขาจะ
า
คุยสองคนเลย พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
จะเมาเขาตลอดเลย
เมาเมา
ใช่ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ค่อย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 พระเอกเข้ามาพระเอกเข้ามา
เดินผ่านมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบทางให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออให้ให้ความเคารพหน่อยเออเออ
เออ
โอเค
อย่างอย่างภาพยนตร์นะคะเวลามีมีการทำชุดไทยอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดเป็น fever ขึ้นมาเหมือนกันคนจะกลับมาใส่ชุดไทยกันมากขึ้นคาดหวังอย่างนั้นบ้างไหมคะ
ไม่ได้คาดหวังนะครับแต่ว่าถ้าถ้าทำกันได้ในเทศกาลมันก็ดีนะฮะเพราะมันเป็นชุดของคนไทย เออเพราะวันนี้โอ้โหแต่งชุดไทยมาเต็มเลยน่ารักมากเลยนะแต่งชุดไทยเดินในห้างอะใครก็มองแล้วพอมองแล้วรู้สึกว่าจะภูมิใจในความเป็นไทย
ค่ะพี่อ้ำล่ะคะว่ายังไงบ้างคะเพื่อนๆเองให้กำลังใจกันเยอะเลยเหมือนกันวันนี้
จริงเพื่อนๆใส่มาค่ะเอาก็เลยใส่ด้วยแล้วกันอ่ะทุกคนก็เลยใส่กันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อันนี้คือเซอร์ไพรส์ไหมคะแม่
อ้ำรู้อยู่แล้วค่ะเพราะเขาคุยกันในกลุ่มว่าใครจะไปใส่ชุดไทยอ้ำก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราก็ต้องใส่ด้วยทุกคนใส่กันด้วยกันหมดเลยก็น่ารักดีค่ะ
ทุกคนอยากจะ support แม่มากในวันนี้
ค่ะ
โอเคครับพี่เท่งฝาก
แฟนคลับ
ฝากหนังเลยค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยเห็นว่า
ครับผมก็ผมไม่ฝากนะครับแต่อยากให้ชมนะครับผมนะฮะก็ทิดน้อย นะครับ ก็เคยผมทำให้คนหัวเราะมาตลอดเลยแต่อยากทำให้คนหัวเราะผมทั้งน้ำตาด้วยมันก็เป็นเรื่องนี้ที่ว่าลอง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 ทำให้ท่านดูไปดูกันนะครับผมนะฮะ ทั่วประเทศไทยทั่วทั่วโลกครับ
พี่อ้ำนะคะ
ทั่วโลกเลยเนี่ย
แม่แม่อ้ำแม่
โลกเลย
แม่หน่อยละกันว่าทำไมถึงต้องดูหนังเรื่องนี้กันคะ
ก็เพราะเราสามคนเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากค่ะแล้วเรามาเจอกันแล้วเรามีมุกแต่ละคนเรามามาจากไม่เหมือนกันอะแล้วมารวมกันได้ในเรื่องนี้ต้องแปลกใหม่แน่นอนค่ะ
มาได้ยังไง
ฝากติดตามนะคะฝากไปซื้อตั๋วดูหนังเรานะคะทิดน้อยค่ะเอาเธอพูดต่อสิ
เดินผ่านเขาไปงาน ฮะ อ๋อไม่ไม่เมากันอยู่ว่าพี่เมากันอยู่ว่าพี่โหน่งหายไปไหน
เอาเธอพูดต่อ
อ๋อโหนหายไหน
มันมาแค่นี้ใช่ไหมโผล่มาแล้วก็ไปเลยใช่ไหม
นี่คือใจเขาเหรอ
เขาคิวทอง
คิวทองนะ
ทองกับพี่เหรอคะ
คิวทอง
พี่โหน่งเขาให้ให้เราได้เห็นเขาแค่นั้นเลยใช่ไหม
เออ อ่ะจอยฝากหนังเลยครับ
ฝากค่ะฝาก
ครับก็ทิดน้อยนะครับฝากไปด้วยครั้งแรกที่ผมเล่น comedy แล้วก็ครั้งแรกที่เราร่วมงานกับพี่เท่งกับพี่อ้ำนะฮะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากรู้ว่ารักแท้กับรักแท้แท้ต่างกันยังไง ทิดน้อยเลยครับ
อ่าโอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
มาสามคนต้องนี้นะพี่ต้องนี้ร่วมมือพี่อ้ำพี่อ้ำจ๋าต้องนี้ที่นึงพี่พี่จ่ายจ๋าหนึ่ง
ทั้งหมดค่ะขอทางนี้หน่อยนะคะค่ะหนึ่งสองสามสี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เท่งค่ะ insert ทีวีหน่อยค่ะ พี่พุ่มกับนี่ค่ะ
insert กันนะคะ insert กันนะ insert กันนะคะ พี่ต่อยพี่ต่อย insert นะคะ